สู้ไม่ได้ แก้เกมก็ไม่ได้ ระบบทีมก็ไม่ได้ นักเตะก็ไม่ได้ ปัญหาเดิมๆก็แก้ไม่ได้สักอย่าง สู้ไม่ได้สักทางจริงๆครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ PSG เมื่อคืนนี้ แล้วสุดท้ายมันก็จบโดยการที่ PSG ต้องแพ้และตกรอบอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการดูบอลที่ไร้ความหวังสุดๆไปเลยครับ อะไรๆที่มันเคยว่าดีเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นในนัดนี้เลย หลังเกมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกม ปารีสตกหอไอเฟลตายเจอพี่เสือขย่ำคาถิ่นแดนใต้ สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ line up ของทั้ง สอง ทีมกันก่อนดีกว่า ในเกมนั้นนี้นะครับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นแผนเก่งของพวกเขาเลยนะผู้รักษาประตูนะครับเป็นยานซัมเมอร์คู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นมาไทเดลิสจับคู่กับทางดาโยอุปาเมกาโนแบ็กซ้ายจะเป็นอฟอนโซเดวีแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นโจซิปตานิสิกคู่กลางตัวรับนะครับจะเป็นโจชัวคิมมิดกับลีออนกอเลสกากองกลางตัวรุกจะเป็นโธมัสมุลเลอร์ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นจามาล มูเซียล่าส่วนฝั่งขวาจะเป็นคิงลี่สโกมอง หน้าเป้านะครับจะเป็นชุบโปโมติง ส่วนทาง PSG นะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ก็เป็นแผนที่คิดว่าเก่งของทางคริสตอฟกอติเยนะฮะผู้รักษาประตูก็จะเป็นจานลุยจิดอนนารุมมานะฮะสามเซนเตอร์ดานิโลรามอสแล้วก็เดอะเข็นลงสนามมาควินยอร์ดวิงแบ็กซ้ายขวาในตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับนูโน่เดอะหัวตกเมนเดสและก็อาสลาพาคิมิติดนะฮะกองกลางสามคนฟาเบียนเดอะตัวใหญ่เฉยๆลุยส์นะครับมาโกเดอะกริ้งแวลติ แล้วก็วิตินยาเดอะขึ้นสูงเกินหน้า หน้าคู่นี่จะเป็นคีเลียนเดอะบอลไม่ถึงเอ็มบัปเป้แล้วก็เลียวเนลเดอะลงต่ำนึกว่ากลางตัวรับเมสซี่ ทีนี้เรามาพูดถึงรูปเกมกันครับ ในช่วงของครึ่งแรกเนี่ย PSG ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ แต่เราก็จะเริ่มพอที่จะมองเห็นปัญหาแล้ว คือการโดน pressing ใส่นะครับจนทำให้เกมเนี่ยมันเล่นต่อไม่ได้ ส่วนทางบาเยิร์นเนี่ยก็คือแข็งแกร่งมากๆครับไม่ว่าจะการชนการเบียดการปะทะการแย่งบอลต่างๆเนี่ยคือแบบโอ้โหเหมือน up strength มาเต็ม เก้าสิบเก้านะครับและรูปเกมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นแล้วรออีกฝั่งเนี่ยพลาดเพื่อทำการสวนกลับ ก็มีจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยได้เกือบหลุดเดี่ยวไปนะครับแต่ดันจับบอลแรกแรงไป หรือจังหวะที่นูโน่เมนเดสเนี่ยตบกลับมาหาเมสซี่ตรงกลาง แต่โดนอฟอนโซเดวี่เนี่ยมาสกัดไว้ก่อนนะครับโอ้โหสกัดจากเท้าเลยนะฮะและจังหวะที่ PSG เนี่ยใกล้เคียงกับการทำประตูมากที่สุดเนี่ยคือจังหวะที่ยานซัมเมอร์โดนฮาคิมี่นะครับวิ่งบีบจนเสียบอลแล้วบอลเนี่ยก็ไปเข้าทางวิตินยานะครับซึ่งจังหวะนั้นนะวิตินยาคือโล่งมากๆครับผู้รักษาประตูก็ไม่อยู่ในโกแล้วนะครับไม่มีใครอยู่ในโกเลยวิตินยาเนี่ยก็ยิงครับแต่ยิงดันแบบเบาไปนิดนึงครับทำให้มาไทเดอลิกเนี่ยสกัดบอลออกไปนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องชื่นชมเดลิกจริงๆนะวิ่งมาทันแล้วก็สกัดบอลออกไปเลยโคตรเซฟเลย แต่ในทุกจังหวะที่ PSG เนี่ยมีโอกาสทำประตูนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ากองหลังของบาเยิร์นเนี่ยยืนตำแหน่งได้ดีมากๆครับทำให้การเสียประตูเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลย โดยเฉพาะมาไทส์เดลิกนะโอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆ แล้วก็มีจังหวะที่ต้องเปลี่ยนตัวมาควินยอสออกนะครับเพราะว่าฝืนลงเล่นไม่ไหว เลยต้องส่งนอร์ดี้มูเคเล่ลงมาแทนนะครับตั้งแต่นาทีที่ สามสิบหก เลย ส่วนทางบาเยิร์นเนี่ยก็มีโอกาสเรื่อยๆครับแต่ก็ดันจบไม่ได้ แต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณเตือน PSG ตลอดนะครับว่าพลาดเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน โดยคนที่เด่นมากๆเลยคือจามาล มูเซียล่านะครับโอ้โหเด็กคนนี้สุดยอดจริงๆ แล้วก็จบครึ่งแรกกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาในช่วงครึ่งหลังนะครับกาติเยเนี่ยได้ทำการถอดนอร์ดี้มูเคเล่ออกทั้งที่เพิ่งส่งลงสนามมา แล้วก็ส่งกองหลังดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีอย่างน้องบิชิอาบูนะครับหรือน้องชาบูนะลงมาเล่นแทน ซึ่งมันน่างงมากๆครับที่ทำไมต้องถอดออกทั้งที่ทำผลงานก็ไม่ได้แย่นัก ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าการส่งเด็กอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบหก ลงมาในสนามเนี่ยในเกมใหญ่แบบนี้มันควรหรือเปล่านะฮะลองไปคิดดูกันเองแล้วกัน แต่ก็ต้องบอกเลยครับในช่วง ห้า นาทีแรกเนี่ย PSG ดูอันตรายขึ้นจริงๆนะหลังจากที่ได้ทำการไปปรับแผนแก้เกมอะไรกันว่ากันไปนะครับดูมีการเข้าทำที่ดูเป็นไปได้มากขึ้น แต่จนถึงนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ครับบาเยิร์นก็ยิงเข้าประตูไปซะแล้ว แต่จังหวะนั้นเป็นจังหวะล้ำหน้าของทางโธมัสมุลเลอร์นะครับเลยทำให้ยังไม่เกิดประตู แต่มันก็เริ่มเป็นการเตือนอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าอย่าพลาดนะ เรารอโอกาสอยู่ แล้วสุดท้ายครับ PSG ก็พลาดจริงๆในนาทีที่ หกสิบ เนี่ยจากการที่โดน pressing นะครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษเพื่อนๆคุ้นใช่ไหมปีที่แล้วแม่งก็เสียบอลหน้ากรอบเขตโทษเสียบอลในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นประตู โดยจังหวะนี้หลายๆคนก็คงไปโทษมาโกและติถูกไหมที่เสียบอลไปแต่จริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆลองไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นบิชิอาบูได้รับบอลอยู่ แล้วเขาหันไปทางแวรติก่อนที่จะจ่ายบอลเขาต้องเห็นอยู่แล้วว่าแวรติเนี่ยโดนประกบอยู่ด้านหลัง แต่เขาก็เลือกที่จะจ่ายไปแล้วแวรตินะครับก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกันที่เขาไม่เช็คเลยว่าข้างหลังเขามีตัวประกบไหมพอเขาได้รับบอลเนี่ยเขาพยายามจับบอลก่อนที่จะม้วนไปทางซ้าย แต่เขาก็โดนวิ่งบีบเข้ามาสุดแล้ว จนทำให้เสียบอลนะครับโทมัสมุลเลอร์เนี่ยก็วิ่งมาแย่งตัดบอลไปได้ แล้วนี่แหละครับก็คือปัญหาสุดท้ายก็โดนยิงจนได้ครับแล้วก็มุลเลอร์นะครับพอได้บอลเนี่ยก็จ่ายไปให้กอเลสกากอเลสกานะก็หลอกทีนึงก่อนจะจ่ายไปหาชุปโปโมติง แล้วก็ซัดแบบโล่งๆครับไม่มีอะไรมากั้นเลยทำให้บาเยิร์นเนี่ยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วหลังจากนั้นนะครับ PSG ก็มีจังหวะที่สามารถลุ้นได้เหมือนกันจังหวะที่เตะมุมนะเมสซี่ก็เปิดบอลเข้ามานะครับเข้าหัวรามอสพอดีเลยรามอสนะครับก็มงนะครับแต่ยานซัมเมอร์ก็ super save นะครับลูกนี้โอ้โหเก่งจริงอ่ะแล้วก็จะมีจังหวะที่เมสซี่นะครับได้มงตั้งให้เอ็มบัปเป้วิ่งขึ้นหน้าไปนะครับแต่มุมยิงเนี่ยมันก็น้อยเกินไปติดเซฟยานซัมเมอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ผลัดกันบุกครับซึ่งจะเป็นฝั่ง PSG นะครับเริ่มที่จะพยายามเข้าทำมากขึ้น ก็คือฝืนเข้าทำมากขึ้นนะครับแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เลยทำการเปลี่ยนตัวนะครับก็มีการเปลี่ยนตัว สาม คนนะครับทางฝั่ง PSG ในนาทีที่ เจ็ดสิบหกเนี่ยเอาวอร์เรน ซยามารีลงมาแทนฟาเบียนลุยนาทีที่ แปดสิบเอ็ด อิกิติเก้แทนวิตินยานาทีที่ แปดสิบสองเนี่ยเอาควรเบนาร์ดนะครับลงมาแทนนูโน่เมนเดสส่วนทางฝั่งบาเยิร์นก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันครับนาทีที่ หกสิบแปด ซาเน่ลงแทนชุปโปโมติงนาทีที่ แปดสิบสอง มาเน่แทนมูเซล่านาทีที่ แปดสิบหกเนี่ยกาทาบี้แทนโกมองครับแล้วก็เจาเซโลเนี่ยแทนมุลเลอร์และการเปลี่ยนตัวของบาเยิร์นก็ได้ผลจริงๆครับนาทีที่ แป ดสิบเก้า ครับกานาบี้เนี่ยมาซัดประตูที่สองให้กับทางบาเยิร์นนะครับจากจังหวะสวนกลับทำให้บาเยิร์นเนี่ยนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วก็เข้าสู่ช่วงทดเวลาห้านาทีสุดท้ายแล้วก็ไม่มีสกอร์เพิ่มเติมนะครับจบเกมเนี่ยบาเยิร์นก็เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงรูปเกมกันอีกนิดนึงเอาจริงมันคือการบ่นแหละฮะวันนี้นะครับทางบาเยิร์นเนี่ยวิ่งกดดันได้ดีมากๆครับหรือคือการ pressing นะ PSG เนี่ยออกบอลได้ยากมากๆครับต่อบอลกันก็ลำบากจนทำให้เกิดการเสียบอลอยู่บ่อยครั้งครับแม้ว่าจะมีการ pressing เนี่ยแต่การยืนประจำตำแหน่งของทางบาเยิร์นมิวนิกก็คือทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อครับคือโคตรดีจริงๆกลับกันครับทาง PSG เนี่ยดูจะปะติดปะต่อเกมไม่ได้เลยเดี๋ยวเร่งจังหวะเดี๋ยวดึงจังหวะสับสนวุ่นวายกันไปหมดครับบางจังหวะเนี่ยควรเร่งฮะแม่งดึงเลยผมก็งงเหมือนกันมึงจะดึงทำไมอะจังหวะมันไหลต่อได้มึงดึงไว้บางจังหวะนะไม่ควรเร่งมึงเร่งทำไมมันงงจริงนะครับโอ้โหโดยเฉพาะไอ้พวกวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยมันน่างงอ่ะอยู่ๆมึงก็ดึงอยู่ๆมึงก็วิ่งและกองกลางวันนี้ครับพูดไปล้านรอบแล้วเหมือนเดิมแม้ว่าวันนี้จะได้แวรติกลับมาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะครับการต่อบอลเนี่ยก็ยังดูมีปัญหาเหมือนเดิมสุดท้ายเราก็ได้เห็นลิโอเนลเมสซี่นะต้องลงไปรับบอลต่ำนะครับเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆนึกภาพนะกองหน้าคู่ลงไปเล่นเหมือนกองกลางตัวรับอ่ะเพราะอะไรเพราะกองกลางเรามันดันสูงครับพอมันดันสูงเสร็จปุ๊บทำให้ตรงกลางสนามเนี่ยมันมีแต่นักเตะบาเยิร์นมิวนิกแล้วมันจะไปเชื่อมเกมกันได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆลองนึกภาพนะเมสซี่ลงมารับบอลต่ำส่วนไอ้สองกลางคู่กลางของเราเนี่ยวิตินยามันยืนตรงไหนมันยืนในตำแหน่งกองหน้าแล้วเมสซี่จะจ่ายบอลหาใครมันเชื่อมเกมไม่ได้ครับเมสซี่ไม่มีตัวเชื่อมเกมด้วยผมงงมากจริงๆนะว่าทำไมมันต้องเล่นแบบนี้วะในส่วนแท็กติกนะผมขอพูดจริงนะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเหมือนทีมที่แบบมึงไม่ได้ซ้อมกันมาหรือถ้าบอกว่าเฮ้ยมันซ้อมอยู่นะพี่ถ้ามันซ้อมแบบนี้ก็คือโค้ชมึงกากมากมันห่วยแตกสุดๆเลยเว้ยเพราะแผนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนอกจากให้ตัวกลางเนี่ยดันขึ้นสูงแล้วให้เมสซี่เนี่ยลงมายืนเป็นกองกลางตัวรับอ่ะคือมันตลกมากนะเว้ยที่ให้เมสซี่ต้องลงมาต่ำขนาดนั้นแต่พอเมสซี่เนี่ยเอาบอลขึ้นหน้าไปให้ก็อย่างที่ผมพูดแม่งก็ไม่มีใครเชื่อมเกมสุดท้ายก็ให้เมสซี่เนี่ยโยนยาวไปหาเอ็มบัปเป้แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยอืมโอเคมันก็ตัวสูงไม่ได้อะไรมากแต่มันไม่สามารถพักบอลหรือรับบอลได้ตลอดเวลาเนี่ยหรอปะแล้ววันนี้เมสซี่ก็จ่ายบอลยากทุกครั้งที่ต้องจ่ายบอลจริงๆพอเมสซี่ได้บอลปุ๊บวิ่งมาบีบแล้วแล้วเวลาที่เมสซี่พาบอลขึ้นหน้าไปได้โอเคมีจังหวะที่มันลงมาบ้างนะครับเมสซี่เชื่อมเกมจ่ายผ่านวิตินยาแทนที่วิตินยาเนี่ยทำชิ่งกับเมสซี่เพื่อทำเกมขึ้นไปแม่งจ่ายออกข้างมึงจ่ายไปให้ใครแล้วสุดท้ายเป็นไงก็เสียบอลแล้วก็โดนสวนวนลูปอยู่แบบนี้เลยครับท้ายที่สุดแล้วนะครับเกมเนี่ยที่เราจะควรจะมาบุกเขาอ่ะควรจะมาขึงเกมใส่เขาฮะคือมันอาจจะเป็นความฝันนั่นแหละแต่คือแบบอย่างน้อยอ่ะแม้ว่ากองกลางเราจะสู้ไม่ได้แต่ปีกความเร็วเรามีเมสซี่ก็มีแต่กลายเป็นว่าเราไม่สามารถบุกใส่เขาได้มันเหมือนกับว่าเรามาต่อบอลอ้าวโดนสวนอีกแล้วพอโดนสวนเสร็จอ้าวเราตัดบอลได้บ้างสุดท้ายเราก็ทำการบุกกลับขึ้นไปเหมือนมึงมาเล่นเกมตั้งรับรอสวนกลับเหมือนกันนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแม่งสู้เขาไม่ได้จริงๆทุกรูปแบบเลยไม่สามารถสู้บาเยิร์นได้ไม่ใช่แค่กองกลางครับกองหน้าเราก็นะเมสซี่ก็หื เหนื่อยนะครับเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้บอลนะครับส่วนทางบาเยิร์นนี่แม่งวันนี้คือสุดยอดจริงการ pressing แม่งแบบโคตรสุดแล้วการจ่ายบอลนะขอพูดอีกนิดนึงการจ่ายบอลของ PSG เนี่ยต่อบอลเยอะกว่าจริงนะครับการครองบอลในครึ่งแรกเนี่ยเยอะกว่าจริงแต่มันเป็นการครองบอลที่อ่ะส่งไปตรงกลางขึ้นหน้าปุ๊บขึ้นหน้าปุ๊บคืนหลังนะครับส่วนทางบาเยิร์นเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยมันคือการต่อบอลแล้วมันขึ้นหน้าไปเรื่อยๆพอมันขึ้นหน้าสุดแล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็กลับมาตรงกลางใหม่แล้วมันก็ขึ้นหน้าใหม่มันไม่ได้คืนหลังไงนะฮะมันไม่เหมือนทาง PSG ที่แม่งสุดท้ายก็คืนหลังอยู่อย่างนั้นนะฮะต่อไปเรื่องการเปลี่ยนตัวการส่งนอร์ดี้มูเคเล่ลงมาเนี่ยผมไม่ได้แปลกใจเพราะว่ามาควินยอสมันเจ็บผมรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามาควินยอสเนี่ยลงสนามแบบไม่ได้ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็มีโอกาสที่มาควินยอสต้องเปลี่ยนตัวออกแต่การที่ส่งนอร์ดี้มูเคเล่มามันก็เป็นเรื่องปกติแต่พอมาเริ่มครึ่งหลังสตาร์ทครึ่งหลังปุ๊บแม่งเปลี่ยนตัวออกเลยไอเราก็นึกว่าเอ้ยมันจะมีอะไรมันมีแผนอะไรมาหรือเปล่านะครับแต่ที่ไหนได้นะครับส่งลงมาเพื่อให้ทีมเนี่ยโดนยิงเพราะลูกแรกที่เสียเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าบิชิอาบูเป็นตัวที่ทำให้เสียนะครับแม้ว่าแวรติเนี่ยจะพลาดที่ไม่ได้มองด้านหลังแต่บิชิอาบูเนี่ยมึงเห็นชัดๆเลยก่อนที่มึงจะส่งไปหาแวรติเนี่ยมึงต้องเห็นอยู่แล้วว่ามีใครอยู่รอบตัวแวรติบ้างก่อนที่มึงจะจ่ายไปให้เพื่อนอ่ะมึงดูรอบข้างก่อนว่ามันควรจ่ายไหมแล้วประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงกลางสนามที่มึงจ่ายมันอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษของมึงเลยนี่ก็คือปัญหาเว้ยแล้วประเด็นคือผมไม่เข้าใจอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปผมงงในการตัดสินใจของกาติเยมากๆที่ส่งเด็ก สิบหก สิบเจ็ด ลงมาสนามเนี่ยมึงส่งลงมาจังเลยถามว่าไอ้พวกนี้มันดีกว่าไอ้พวกที่โตกว่าเหรอก็ไม่มันก็พอๆกันเพราะฉะนั้นมึงส่งตัวที่มีประสบการณ์ลงมาไม่ดีกว่าเหรอส่งเด็ก สิบหก สิบเจ็ด ลงมาเพื่ออะไรประสบการณ์มันก็ไม่มีสำหรับผมนะกาติเยผมพอแล้วจริงๆสำหรับคนอื่นอาจจะแบบเอ้ยให้เวลาเขาหน่อยแต่สำหรับผมผมพอแล้วนะครับถ้าเรื่องแชมป์ลีกเนี่ยผมพูดจริงๆนะเอาใครมาคุมแม่งก็ได้แชมป์อะนะแต่ถ้าอยากได้แชมป์ UCL เนี่ยต้องหาคนที่สามารถใช้งานนักเตะได้ถูกวิธีและก็มีบารมีมากพอที่จะทำให้นักเตะเนี่ยมันฟังมันเชื่อมากกว่านี้ซึ่งผมงงมากกับการที่วิตินยาขึ้นหน้าเนี่ยมันเป็นแผนหรือเปล่าเพราะถ้ามันเป็นแผนมึงเหมือนมึงยุคพอสเลยพอสมันก็เล่นแบบนี้นะเผลอๆพอสทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำมั้งเนี่ยแล้วก็ต้องพูดนะแนวทางของตีเยเนี่ยถามว่ามันดีไหมผมมองว่ามันดีนะแต่มันดีกับทีมเล็กๆครับแต่ทีมใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เว้ยคือกาติเยเนี่ยอาจจะเก่งครับเก่งกับทีมเล็กๆอ่ะแต่พอมาคุมทีมใหญ่มันไม่ใช่เหมือนเขาเสียรูปแบบของตัวเองไปปกติเขาเน้นเกมรับแต่พอมาอยู่ทีมใหญ่เขาต้องเน้นเกมบุกมันเลยเสียความเป็นตัวตนของเขาไปมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถโชว์ศักยภาพได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้กาติเยเนี่ยไปคุมทีมที่คุณถนัดดีกว่านะฮะเอาง่ายๆเลยนะวิสัยทัศน์เรื่องการเสริมนักเตะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าแม่งมีปัญหามากๆการเปลี่ยนกองกลางที่แบบว่ากำลังดีอยู่แล้วยกชุดถึงแม้ว่ามันจะดูมีปัญหาก็ตามอ่ะแต่การที่คุณเอาปาเรเดสปล่อยออกไปทั้งที่ปาเรเดสเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรด้วยนะปล่อยไปทำไมอย่างน้อยเก็บปาเรเดสไว้มีเวรติแล้วหากองกลางมาเสริมอย่างวิตินยาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะแต่ประเด็นคือมึงเอาออกไปหมดเลยเหลือเวรติคนเดียวแล้วมึงไปซื้อใครมามึงไม่ได้ซื้อแฟรงกี้เดยองมึงไม่ได้ซื้อคาเซมิโร่มึงไม่ได้ซื้อคนที่แบบว่าเป็น world class หรือมี มันเห็นได้ชัดเลยว่าไอเนี่ยเก่งนะเว้ยคนที่กูซื้อมาแม่งเก่งแล้วอยู่ในระดับที่สามารถขึ้นเป็น world class ได้แล้วแต่มึงไปซื้อตัวที่มันต้องเสี่ยงว่ามันเก่งเว้ยไอเนี่ยมันดูมีแววแต่พอมันเล่นจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงครับมันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าผลมันเป็นยังไงถูกปะเออถ้ามันซื้อแบบแฟรงกี้เดยองมาแล้วผลงานไม่ดีอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาไม่ได้จะว่าบอร์ดเลยจะว่าไปที่ตัวนักเตะเองว่าที่มันเล่นไม่ดีแต่เนี้ยมันคือใครวิตินยาฟาเบลุยเนี่ยเลโตซันเชสคาร์ลอสโซเลเนี่ยเนี่ยเหรอมึงเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมึงไปซื้อเดยองอ่ะว่ามึงคุ้มกว่าเยอะเลยอ่ะอ่ะต่อไปกองหน้ากองหน้าเนี่ยเหลืออยู่สี่คนพอเนย์มาร์เจ็บไปเหลือสามแล้วทีเนี้ยไอคนที่เหลือเนี่ยที่จะมาทดแทนเนย์มาร์ก็ทำไม่ได้ฮิวโก้เอกิติเก้ไม่สามารถทดแทนเนย์มาร์ได้มันจะมาทดแทนเอ็มบัปเป้ได้ไหมก็ไม่ได้ทดแทนเมสซี่ได้ไหมก็ไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยให้มันสามารถทดแทนได้สักนิดนึงปัญหา squad depth แม่งมีปัญหาจริงๆนะสำหรับ PSG นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะทีมที่มีเงินมากมายมหาศาลให้ค่าเหนื่อยนักเตะมหาศาลขนาดนี้แต่ทำไมซื้อนักเตะได้งี่เง่าขนาดนี้ผมงงมากจริงๆอ่ะในส่วนของกองกลางเสริมอีกนิดนึงนะครับกองกลางเนี่ยเละเทะไปหมดจริงๆนะในตัวที่มีอยู่เนี่ยหามันสักคนที่มันแข็งแกร่งแข็งแรงหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวโดนใบเหลืองเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดๆเลยว่ากลางเราเนี่ยไม่มีความแข็งแกร่งเลยเว้ยถ้าไปเทียบกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะเหมือนความแข็งแกร่งอ่ะมึงเหลือศูนย์อ่ะแต่ทางบาเยิร์นแม่งเอามาเต็มเก้าสิบเก้าชนปุ๊บแม่งล้มกระจายปิวหมดอ่ะผมบางทีผมรู้สึกนะเมสซี่นี่แข็งแกร่งกว่าฟาเบนลุยด้วยซ้ำนะครับแล้วประเด็นอ่ะคือมีแต่กองกลางตัวเล็กเว้ยโอเคผมเข้าใจได้เว้ยว่ากองกลางตัวเล็กเนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จได้ย้อนกลับไปครับอย่างบาร์เซโลนามีชาบีอิเนสตาที่ตัวเล็กแล้วผมถามว่าวิตินยาเวลติไอวอลเลนซยาเมลี่เนี่ยมันได้ถึงครึ่งชาบีไหมอ่ะถามแค่เนี้ยมันไม่ถึงครึ่งเลยความจริงอ่ะผมจริงผมอยากมองว่าฟาเบลุยแม่งเป็นกองกลางตัวเล็กด้วยซ้ำอ่ะเพราะแม่งชนใครไม่เข้าเลยอ่ะทำไมถ้าเป็น อาร์ วี นี่คือกูต้องออกเจาะเกาะกับโล่บล็อกให้มึงเหรอหรือยังไงมึงถึงจะแข็งแกร่งอ่ะฮะมึงอ่อนแอมากนะฮะอีกเรื่องนึงเมสซี่กับเอ็มบัปเป้เล่นไม่ออกเลยอันนี้เท่าที่ผมดูนะครับอาจจะมองว่าปกป้องนักเตะก็ว่าได้แต่ผมพูดกันตรงเมสซี่เนี่ยเล่นไม่ดีเท่ามาตรฐานจริงๆแต่เมสซี่ก็ขาดคนเชื่อมเกมครับเพราะเวลาที่เมสซี่เอาบอลขึ้นหน้ามาแม่งก็จ่ายไปนู่นไปนี่แล้วก็เสียบอลถูกป่ะส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยที่เล่นไม่ออกเนี่ยไม่ต้องสืบครับไม่ได้บอลนะฮะไม่มีโอกาสได้แบบโชว์ศักยภาพอะไรมากมายและโอกาสที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโอกาสทองอะไรขนาดนั้นแต่จะพูดกันจริงๆเนี่ยแม่งก็เล่นกันไม่ออกแบบสักคนเลยนะฮะเพราะว่าโอ้โหต้องชมบาเยิร์นอะแม่งวางแผนมาดีจริงๆยอมเลยนะครับการวิ่ง press ของบาเยิร์นนี่ทำให้ PSG เล่นแบบไปไม่เป็นจริงๆแล้วก็กองหลังนะวันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะรามอสกับดานิโลเนี่ยคือเล่นได้ดีมากๆแต่การที่กองหลังได้โชว์ศักยภาพแบบนี้มันแปลว่าอะไรครับเพราะว่ากองกลางมันกากไงเออบอลมันต้องมาถึงกองหลังแล้วกองหลังต้องรับหน้าที่ประเด็นก็คือกองกลางมึงไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็ต้องเหลือแต่กองหลังที่ต้องรับหน้าที่ในการตั้งรับแล้วกองกลางมึงไปไหนนี่คือปัญหาเลยเฮ้ยกูเหนื่อยจริงๆทีนี้เรามาตัดเกรดนักเตะกันครับ ดอนนารุม่าเนี่ยได้ไปที่ หกจุดหก มาควินยอส หกจุดเจ็ด รามอส เจ็ดจุดสี่ ดานิโล เจ็ดจุดห้า เวรัตติเนี่ยได้ หก วิตินยา หกจุดห้า ฟาเบลุย หกจุดเก้า ฮาคิมี่ หกจุดห้า นูโน่เมนเดส หกจุดหก เอ็มบัปเป้ หกจุดสาม แล้วก็ลิโอเนล เมสซี่ได้ หกจุดเก้า ในส่วนของตัวสำรองนะครับ ควรเบนาร์ดได้ไปที่ หกจุดสอง นอร์ดี้มูเคเล่ หกจุดแปด วอร์เรนไซยามารี หกจุดเก้า บิชิอาบู แล้วก็อิกิติเก้ได้ไปคนละ หกจุดห้า ครับ อันนี้เนี่ยผมให้เองนะคริสตอฟ กาติเย นะเอาไปเลยสี่ร้อยล้านมึงเอาไปเลยมึง genius มึงสุดยอดอัจฉริยะเอาไปเลยเพื่อนเดี๋ยวหลังจากที่ทุกคนดูคลิปจบนะผมยังคาใจผมยังพูดไม่หมดเว้ยเดี๋ยวมาระบายกันในไลฟ์สดแล้วกันนะครับก็ยินดีกับทางบาเยิร์นด้วยขอให้เข้ารอบลึกๆนะแล้วก็ไปถึงแชมป์ได้เลยนะครับฝากไม้ต่อด้วยแล้วกันนะครับพวกคุณคือที่สุดแล้วจริงๆเก่งมากๆครับส่วนนักเตะ PSG แม้ว่าผมจะบ่นจะด่าไปบ้างนะครับแต่มันก็นั่นแหละครับเป็นเป็นแบบอารมณ์แฟนบอลนะแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้อยากให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนทำผลงานได้ดีมากกว่านี้นะครับแต่ในฐานะแฟนบอลคนนึงมึงก็สมควรโดนด่ากันแล้วและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วหากชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปด้วยแล้วกันเนาะก่อนจากกันนะครับผมก็กลับมาแล้วครับกับช่วงคำคมผู้นำคือผู้ที่รู้ทิศทางที่จะพาผู้ตามเนี่ยเดินตามทางนั้นและสามารถชี้นำแนวทางได้และผมถามเพื่อนๆครับเกาตีเยเนี่ยเป็นแบบนี้ไหมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปไปละเจอกัน